สวัสดีครับ ใครครับผม อ่ะมองกล้อง มองกล้องไม่ต้องกลัว ใครรายงานตัว What's your name?
ณัฐพล หลอมทองคำครับ
How are you today? อ้าวพูดสิ อ้าวจะเป็นไรไป ปกเสื้อทำดีๆ อันนี้บิ๊กบิ๊กงับประตูด้วยครับ งับประตูด้วยมานักเรียน งับประตูให้เรียบร้อย นักเรียนจะไปโรงเรียนกันละ
Goodbye.
เช้าวันอะไรเนี่ย
เช้าวันศุกร์
โอเค เอ้ยวันศุกร์ทำไมไม่ใส่อะไรมอห้อม
เขาเปลี่ยนเขาสลับ
สลับแล้วเหรออ่ะไปไปไปสายแล้วสายแล้ววันนี้ เมื่อคืนนอนบ้านน้องตังแล้วก็เช้ามาก็รับน้องตังมาด้วย รับน้องตังมาด้วย แล้วก็เอาพี่บิ๊กมาแต่งตัวกินข้าวเหนียวหมดห่อเลยเนาะเก่งนะ เตรียมแมสให้เรียบร้อยนะ เวลาเข้าโรงเรียนอ้าวมองกล้องก่อน น้องครับ น้องบิ๊ก
ขวดน้ำใส่ได้พอดีเลย
โอเคครับผมโอเคนี่ แต่งตัวแล้วหล่อนะนี่ตังสู้ๆนะ ฝึกเขียนฝึกอ่านนะ น้องบิ๊กรู้เนาะน้องบิ๊กรู้เนาะรู้เลย เตรียมแมสให้เรียบร้อยนะ โอเคครับไปโรงเรียนก่อน
ใส่ได้พอดี